พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 มกราคม 2568 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 13-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้ง โดยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน